เปิดตัวอย่างอลังการนึกว่าโค้กปี 2007 สวัสดีวันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak คนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมเพื่อสร้างความบันเทิงให้คุณผู้ชมและสร้าง story ที่น่ารักให้คุณผู้ชมดูกันนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Don't Starve Together รู้จักกันปะคุณรู้จักแหละเพราะเกมนี้มันค่อนข้างเก่าแล้วแต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมต้องขอบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเกมที่ผมเนี่ยใฝ่ฝันจะเล่นนานแล้วจริงๆก็เคยเล่นสมัยแบบมันเป็น Don't Starve ธรรมดาที่มันเล่นได้คนเดียวอ่ะพูดตรงๆนะไอเกมนี้เนี่ยกูอยู่ได้ไม่เคยเกิน3วันกูตายห่าครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะครับผมมั่นใจเลยว่าถ้าผมกลับมาเล่นอีกทีนึงเนี่ยผมจะสามารถมีชีวิตอยู่ขั้นต่ำเนี่ย100 วันอย่างแน่นอนครับ แล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยในโลก Don't Starve Together กันเราจะไปเจออะไรกันข้างในบ้างผมก็ไม่รู้เช่นกันเพราะผมก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้วแต่เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าในโลกนี้มันมีอะไรบ้างและน่าเล่นแค่ไหนงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่อยากเล่นเฉยๆแค่นั้นแหละโอเคคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับผม Let's go โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเลือกตัวละครนะครับ ก็มีตัวละครอยู่เยอะแยะมากมาย ผมเล่นตัวละครเริ่มต้นดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะสมดุลที่สุดนะครับ หรือว่าวิลสันนะครับผมนี่ไปเลยครับผมไม่รีรอครับ เข้าสู่โลก Don't Starve ไปที่เรียบร้อย ฮะ อะไรอ่ะ เอ๊ะ มึงคือใครอะเพื่อนเดี๋ยวโอ้โหแล้วกูโง่ภาษาอังกฤษด้วยคุณผู้ชมอย่าไปสนใจมันแล้วกันนะครับผมมาถึงก็งงเลยฮะโอเคมาอย่างแรกนะครับเราจะต้องทำการเก็บนะทรัพยากรเป็นดอกไม้นะครับผมแล้วก็เป็นกิ่งไม้นะครับกับ flint นี่ผจญภัยในโลกนะครับผมที่เราเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับอุ้ย ทำไมไอ้พวกเหี้ยนี่มันเยอะจังวะเดี๋ยวกูไปปรับ world อะไรไว้ผมเนี่ยโอเคเก็บไปก่อนอย่าไปคิดมาก เก็บครับเพื่อนแป๊บนึงนะขอเดินสำรวจหน่อยได้ไหมเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย เกมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนทำไมมันดูเยอะไปหมดเลยอะเพื่อนกูว่าเราต้อง ทำการสร้างใหม่แล้วฮะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เรา regenerate world ใหม่แล้วนะครับผมเมื่อกี้เกิดการช็อกเล็กน้อยนะผมว่าผมน่าจะตั้งอะไรที่มันแบบผิดแปลกไปนะครับผมขอโทษด้วยผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะได้แล้วล่ะนะเมื่อกี้ผมน่าจะกด max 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 ไปหมดเลยจนทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเยอะเกินไปนะคุณผู้ชมครั้งนี้น่าจะดูง่ายขึ้นแล้วนะครับผมเราต้องเก็บไม้นะฮะแล้วก็เก็บผีเสื้อเพื่อเป็นอาหารยามฉุกเฉินเอาเป็นว่ามาถึงเนี่ยเราจะต้องทำการเก็บทั้งเบอร์รี่ นะฮะแล้วก็พวกของใช้สิ่งต่างๆนะเนื่องจากว่าเราเล่นคนเดียวนะฮะเราก็จะแบ่งหน้าที่การหาทรัพยากรไม่ได้นี่พอเราได้ของนะครับผมมันก็จะขึ้นด้านซ้ายนะครับนี่เราครับขวานได้แล้วครับคุณผู้ชมเมื่อเราได้ขวานนะครับเราก็ต้องทำการตัดไม้ทำลายป่ากันนะฮะ นี่เฉือนเข้าไป เก็บของฮะเก็บของ คือต้องบอกว่าไอ้เกมเนี้ยมันแบบว่ามี3อย่างที่เราจะต้องดูแลมันให้ดีนะก็คือการหิวนะครับหัวใจก็คือเลือดเวลาเราต่อสู้นะคุณผู้ชมแล้วก็สมองนะครับซึ่งสมองเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหสำคัญมากนะครับก็คือความเครียดนะเหมือนเราใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมตัดไม้ทำลายป่าก่อนคุณผู้ชม นี่แย่แล้วคุณผู้ชมเวลาผ่านไปเวลาช่วงเย็นแล้วนะโอเคก่อนอื่นเราจะเดินสำรวจก่อนละกันนะครับผมโอเคตอนนี้เราน่าจะอยู่ในพื้นที่เขตป่านะครับที่น่าจะยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนี่พื้นที่นี่เปลี่ยนด้วยนะเห็นปะจากป่าแบบเห็นปะพื้นสีเขียวกันเป็นสีน้ำตาลนี่ถือว่าเราเปลี่ยนโซนแล้วนะคุณผู้ชมเก็บของกินไปก่อนครับโอ้โหหัวจะระเบิดอยู่แล้วครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมเราเจอบ่อครับอันนี้มันคือบ่อกบคุณผู้ชมเวลากลางคืนหรือว่าเย็นๆเนี่ยกบมันจะไม่ออกมานะฮะเราก็จะชิวๆกับการเก็บของบริเวณนี้ตอนนี้เราต้องทำการครับสิ่งต่อไปอันนี้เนี่ยเป็นที่จุดขุดหินนะครับผมนี่ฮะตอนนี้เราเจอทรัพยากรที่สำคัญอีกอย่างนึงครับหญ้าครับโอเคเราต้องรีบเก็บของให้ได้มากที่สุดนะครับผมก่อนจะคืนแรกซึ่งตอนกลางคืนบอกเลยว่ามันจะเป็นคืนที่หนาวเหน็บมากเพราะว่าเกม Don't Starve เนี่ยตอนกลางคืนถ้าเราไม่มีไฟเนี่ยคือเราตายเลยนะฮะเฮ้ย คุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย Extreme Touchstone คืออะไรวะเอาละ Google ช่วยด้วยเว็บคุณควรสัมผัสฐานเสมอคือมันกำลังจะบอกให้เราตั้งฐานแถวนี้เหรอได้เลยเพื่อนแถวนี้กูก็พร้อมจะตั้ง <laughs> อะไรอะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เฮ้ยตอนกูเล่นสมัยก่อนไม่เคยเจออย่างนี้เลยอะจากกลางคืนแล้วคุณผู้ชมแย่แล้วฮะ หิวด้วยไงประเด็นน่ะงั้นเราเอาไงอะเราครับกองเพลิงไหมมันเลือกไม่ได้แล้ววะมันเลือกไม่ได้แล้วเพื่อนมันเลือกไม่ได้แล้วเพื่อนเอานี่ไปก่อนเดี๋ยว ฮึบ กูรอดตายเพื่อนก็ยังพอได้นะฮะคือเวลากลางคืนเนี่ยมันห้ามแบบห้ามไม่ให้ไม่มีไฟอ่ะคือมันสำคัญมากซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ Jump in the wormhole กระโดดได้เฮ้ยอะไรอ่ะไว้ ผมมาโผล่ที่ไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเพื่อนกูตกใจอ่ะเพื่อนเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคืออะไรอ่ะ ว้าย โอ้ยไปดีกว่า ผมเดาว่าไอเนี่ยน่าจะเป็นหลุม warp และถ้าเกิดหลุม warp มันเกิดเนี่ยแสดงว่าผมน่าจะไปโผล่ตรงจุดไหนสักที่หนึ่งของ map ด้วย หรือเปล่า นี่ไงคุณผู้ชม ผม warp ไปบริเวณนี้ครับ แสดงว่านี่ต้องเป็นฐานสักอย่างแน่เลย ผมเดาว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยน่าจะดีสำหรับการตั้งถิ่นฐานเลยครับ เพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นทำเลที่ดี ใกล้ประตู warp ผมว่าน่าจะแบบใช้ประโยชน์ได้ นี่ sense เกมมันต้องอย่างนี้ ถ้าความสมจริงของเกมเท่าที่ผมจำได้คือ ถ้าเราตั้งไฟไว้ในใกล้ป่าเนี่ยมันน่าจะมอดไหม้ได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำการสร้างไฟที่มันอาจจะต้องไอ้นี่หน่อย ห่างๆ ใช้คำว่าห่างๆนะคุณผู้ชม หิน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 มีไหมโอเคอยู่ขวาล่าง แย่แล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เราค่อนข้างหิวครับ แล้วก็สมองเราเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วฮะ มีอะไรนะตอนนี้ต้องเก็บก่อนฮะ ไปฮะ โอเค แล้วเราก็จะทำการ add ไฟเข้าไปนะ เพื่อว่าเราจะได้ทำโอเค ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เราจะต้องยัดอาหารเข้าไปเพื่อให้เขา cook นี่ไอเอฟมันฉลาด กินเพื่อน โอ้โหเบอร์รี่เผาที่เพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนนี้นะฮะ เราน่าจะถือว่าสำเร็จกับการตั้งถิ่นฐานไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห achievement ที่ขึ้นแล้วนะ และผึ้งนี่คืออะไรวะ สวัสดีเพื่อน อะไรอ่ะทำไมอ่ะ ว้ายอุ้ยอะไรสองตัว
Run.
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงตามกูไกลเกิน คือถ้าเกิดว่าเราไม่ไปทำอะไรมันผึ้งก็ไม่ทำอะไรเราถูกปะมันไส้วะมันไส้วะมัน เจ็บเจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับโอ้แตกครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเราคราฟเลยว่าอันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นร่มปะใช่ไหมโอเคคราฟหน่อย เป็นร่มอันนี้จะเอาไว้กันแดดได้นะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราจะต้องสร้างไอ้เครื่องนี้ก่อนเลยซึ่งไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันจะต้องมีทองนะครับซึ่งทองเนี่ยเราจะต้องหาจากก้อนเงินก้อนทองอ๋อนี่ไงเจอละได้แล้วหนึ่งอัน สวยงามสวยงามโอเค What อะไรอ่ะ เฮ้ยรังผึ้งยักษ์นี่คืออะไรวะเฮ้ยคุณผู้ชมผมว่าเราได้เก็บน้ำผึ้งกันแล้วว่ะเดี๋ยวเราต้องมีเศษไม้เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมครับ ผมจะทำการ อ้าวไม่ได้ทำไมอ่ะเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยจุดนี่แล้วกูจุดแล้วกูจุดแค่นั้นแหละแล้วไงใครแคร์ไปไหมนครชัยแอร์ไปหรือเปล่ามันต้องมีน้ำผึ้งผมมั่นใจว่าผมได้น้ำผึ้งแน่ๆโอ้ยโอ้ย โอ้ย น้ำผึ้ง what แย่ละจุดได้ไหมไม่ได้ชิบหายแล้วฮะชิบหายแล้วฮะ ยังไงดีเฮ้ยอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนเก็บก่อนไม่รู้คืออะไรเก็บไว้ก่อนนี่คืออะไรงงงงงงไปหมดโอ้โหเราอยู่ตรงไหนครับเนี่ย อุ้ยฐานเราอยู่ข้างบน ชิบหายแล้วไฟเหลือ 42% คุณผู้ชม ยังกลับฐานทันครับ โอ้โหวุ่นสวายมากๆโอเคถือว่าเรารอด โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาของนะหาธงหาทองเพื่อที่ว่าเราจะได้ คราฟนะครับเป็นกระเป๋านะครับเอ้ยกระเป๋ามันไม่ต้องใช้นี่หว่า หมวกครับหมวกใส่หมวกแล้วดูดีมีสตาร์ลายโหแม่งของให้ครับเยอะมากคุณผู้ชม หิวไหมเนี่ยยังไม่หิวครับเผื่อหิว คราฟไว้ก่อน ตรงนี้เป็นหนองน้ำนะ แล้วก็มีแท่นบูชาอะไรสักอย่างหนึ่ง เราน่าจะต้องเดินสำรวจอีกสักพักใหญ่ๆเพื่อที่เราจะหาก้อนเงินก้อนทองกันนะคุณผู้ชมต้องเดินสำรวจครับไปฮะถึงเวลาสำรวจแล้วครับ เฮ้ อยู่ดีๆขนก็ลุกเอ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อะไรมึงอ๋อมึงคือตัวดอกหญ้าเหรอเพื่อนอาฮ่า เราเจอแหล่งฟาร์มชั้นดีแล้วคุณผู้ชมผมก็งงไม่เคยเจอ สรุปมันคือตัวดอกหญ้า ฆ่าได้ไหมขอหยิบของก่อนนี่แล้วกูคราฟเลย
Run.
โอ้ยยังวิ่งเร็วชิบหาย ไม่ได้คุณผู้ชมโอ้โหล่วงเลยมาวันที่3แล้วครับยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยฮะถ้าพูดตรงๆนี่ถือว่าย่ำแย่มากๆแล้วนะฮะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆครับผมชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปไรก้อนดินต้นทองอยู่ไหนนะอยู่นี่เจอละ เราต้องใช้กี่อันครับเนี่ยรูปวิทยาศาสตร์ ใช้2อันละไม้อ๋อน่าจะได้แล้วครับขาดไม้เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปจามเอาก็ได้โอเคงั้นเรากลับบ้านเลยกันได้เวลาสร้างของชิ้นต่อไปแล้วครับเราจะเริ่มมีวิวัฒนาการนะครับผมถ้าเป็นด็อกเตอร์สโตนเนี่ยก็คือเราจะเข้าสู่จากยุคไดโนเสาร์นะตอนนี้เราจะกลายเป็นยุคที่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องเล็กน้อยแล้วนะโอเคอย่างแรกที่เราอาจจะต้อง craft มันก่อนเลยน่าจะเป็นกระเป๋านะครับผมซึ่งเราขาดกิ่งไม้อีกแล้วคุณผู้ชมแต่เรายังมีกิ่งไม้ให้ตัดตรงนี้ได้อยู่ฮะโอเค เริ่มมีความแบบเจริญเติบโตอัณฑะสองข้างเริ่มใหญ่ขึ้นใกล้เวลากลางคืนแล้วครับผ่านมา3วันเริ่มเห็นแววแล้วนะว่าเราจะเริ่มมีชีวิตรอดในโลก Don't Starve นี้หรือว่าโลกของ IF พงพีแล้วถือว่าดูดีถือว่าดูดีโอเคงั้นเรา craft กระเป๋าก่อนเลยแล้วกันรู้สึกว่าน่าจะใช้งานได้ดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวก่อนนะกระเป๋า เอ๊ะ อ๋อกระเป๋าอยู่ข้างๆนี่โอเค อาจจะใกล้คำว่าเริ่มหิวแล้วงั้นเราจะเอาแครอทเนี่ยไปปรุงก่อน โอ้โหเข้าคืนที่4แล้วครับเป็น4วันที่ยาวนานเหลือเกินกับ1แคมป์ไฟและ1อุปกรณ์วิทยาศาสตร์เหลือจะเชื่อนี่คนอื่นที่4วันอาจจะไปไกลกับกูแล้วนะโอ้ยร้อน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 อีสัตว์ร้อน พอเรามีไอ้เครื่องนี้เราสามารถ craft อะไรได้เยอะมากมายเลยนะเครื่องขูดเครื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคุณผู้ชมอะไรเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นไฟเย็นนะฮะเป็นไฟเย็น โอเคไฟเย็นงั้นเราตั้งไว้ข้างๆเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าไฟเย็นอันนี้มันโอ้มันไฟเย็นแบบบดนี่หว่าไอเวนชิบหายแล้วฮะเสียของฟรีเลยต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องคราฟของโจมตีนะครับ ของโจมตี โอเคเราขาดไอขนนี่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาน้องหมาของเรานะครับผมเห็นว่ามันน่ารักดีผมอาจจะตั้งชื่อให้มันหน่อยแล้วกันน้องหมามานี่มา อยู่ไหนลูกจำได้ว่าวิ่งออกซ้ายมาเนี่ยแล้วก็จะเจอเลยหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด ผมรู้สึกว่าการที่เราเล่นเกมเนี่ยเราต้องตั้งชื่อให้เราสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ด้วยซึ่งมันก็ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงหรอกมันอาจจะเป็นสัตว์ป่านะครับผมขอตั้งชื่อว่าน้องย่าหมาแล้วกันย่าหมาดอบหน่อยลูกโอ้กุ๊ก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 โอ้มาเก็บไข่ไก่แล้วลูกกุ๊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 กโอ้ดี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 สร้างผลผลิตให้ดีมาก โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ หมาย่าหมา อันนี้คืออะไรครับเหมือนจะเป็นที่คราฟสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าฮะโอเคถือว่าเข้าใจได้ครับอ่ะ ตอนนี้เราน่าจะได้ ของที่ต้องจำเป็นต้องใช้แล้วฮะกลับไปคราฟก่อนแล้วกันคุณผู้ชม โอเคตอนนี้สิ่งแรกนะครับผมที่เราจะคราฟกันนะครับผมเป็นอาวุธที่เราจะเอาไปต่อสู้นะครับกับใครก็ไม่รู้นี่ และไอเอฟมันพร้อมลุยโอ้โห การฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราต้องหาทรัพยากรค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมงั้นผมว่าเราอาจจะต้องหาทีมผู้ช่วยเหลือนะครับในการหาทรัพยากรตรงนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะพื้นที่ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น บึงหรือเปล่าโอ้โห กูหาตั้งนานไม่มีอยู่ตรงนี้เองทองทองแล้วก็ทองแล้วก็ทองแค่นั้นแหละโอเค โอ้โหตอนนี้กูบอกเลยกูรวย กูสร้างเซิร์ฟเป็นคนเดียวไม่ใช่เหรอ password กูก็ตั้งยากนะเอ๊ะ มีการใช้งานแล้วด้วยนี่กูยังเล่นอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวปะอยู่ดีๆกูก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเล็กน้อยงั้นเรารีบสำรวจกันเลยครับเหลือเวลาอันน้อยนิดแล้วนะฮะตรงนี้มีพื้นที่ฟาร์มได้ค่อนข้างเยอะอยู่เฮ้ยแต่ผมสงสัยอะ ทำไม มันมีคนอื่นอยู่ด้วยอะทั้งๆที่กูว่ากูก็ generate password ยากๆแล้วนะแล้วมาตายในเซิร์ฟกูอีกแย่แล้วครับจากกลางคืนอีกไม่กี่วินาทีผมขาดกิ่งไม้2อันแย่แล้วฮะเอาละฮะ IF มันชิบหายละ IF ทำอะไรไม่ได้สร้างแคมป์ไฟตรงนี้เลยละกัน แค่นั้นแหละ โอเคเติมเชื้อไฟหน่อย โอเคอย่างน้อยถือว่ากูรอดโอเคเดี๋ยวเรารอกลางคืนอันหนาวเหน็บที่มันผ่านไปช้าเหลือเกินเฮ้ยเร็วๆ เช้าแล้วว่ะโอ้โห ไอ้นี่มันเอาตัวรอดเก่ง <laughs> บุกต่อและถึงทางตันดูทรงแล้วน่าจะตันอย่างที่ว่าจริงๆโอ้ได้ทอง6อันก็ถือว่าได้เยอะแล้วไหมเพียงพอต่อการใช้งานแต่เอาไปสัก10อันเพื่อความชัวร์ดีกว่าเฮ้ยหนวดเราเยอะเริ่ม firm แล้วว่ะคุณผู้ชมผมว่าเครื่องโกนหนวดอาจจะต้องได้ใช้นะฮะไปต่อไปต่อฮะผลิตดิ นี่หมาย่า โอ้ยน้องหมาย่ากูเฮ้ยเราจะเรียกหมาย่าไม่ได้มันดูไม่สุภาพเราจะต้องเรียกมันอินเตอร์น้องมายา <laughs> โอ้กิ่งไม้นี่เป็นทรัพยากรที่สำคัญมากเลยนะผมว่าเจอต้องเก็บตลอดทางละไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องทำการเผาป่าหรือเปล่าแต่ผมกลัวมันจะลามงั้น ชับๆหน่อยแล้วกันเราจะกินพื้นที่นะให้น้อยที่สุดผมเดาว่าการจุดไฟเพื่อเผาป่าเอาถ่านเนี่ยมันน่าจะใช้พื้นที่เยอะระดับหนึ่งส่วนเครื่องจุดไฟเนี่ยน่าจะอันนี้ เดาไม่ผิดครับโอเค และเอฟเป็นคนวางเพลิงกันนั่นแหละโอเค ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้นี่มันคือฐานเหรอเพื่อน Pick up the ash ash คืออะไรอ่ะ เอาละคนโง่ภาษาอังกฤษเล่นเกมก็ต้องใช้แล้วฮะเก็บขี้เถ้าโอเค ash คือขี้เถ้านั่นเอง อ๋อนี่ไงถ่านเจอเวลนี่ไง แวบ โอ้โห โอ้โห ได้ถ่านมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหและตรงนี้รู้สึกว่าจะมีประตูวาร์ปตาม map ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมมีประตูวาร์ปอยู่ตรงนี้ครับ ไปดูที่ว่าเราจะไปโผล่ตรงไหน โอเคเฮ้ย โอ้ พระเจ้าพระคุณลุนช่องตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมากลับมาค้นหาแถวนี้ได้ไหมรู้สึกว่ามันกว้างไปนิดนึงอะไปประจำฐานก่อนนะเพื่อว่าเราจะได้ทำการสร้างของที่เราได้มานะฮะว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราฟาร์มมาทั้งหมด5วันเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมแต่กูดูทรงแล้วไม่น่าได้เลยนะโอเคโอเคโอ้ดับไปแล้วเติมได้ไม่ได้ไหนเติมได้ โอเค ได้เลยเพื่อนอ่ะอย่างแรกผมว่าเราอาจจะต้องคราฟอันนี้ก่อนหรือเปล่านี่อันนี้ผมว่าอันนี้น่าจะสำคัญหิน ไปเพื่อน ไปเพื่อนอันนี้น่าจะเป็นเครื่องอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ทำลายป่าซะหน่อยแล้วกัน ของก็พังง่ายเหลือเกินตอนกลางคืนผึ้งมันไม่น่าออกมาหรอกมั้ง แอบเสียวๆเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ผมจะกลายเป็นเอฟชาวไร่เลยเนี่ยตัดไม้ทำลายป่าไปเรื่อยเลยเนี่ย จามเข้าไปลูก จามเข้าไป ของมันต้องกินของมันต้องใช้นะลูก น่าจะได้แล้วฮะโอเค นี่ฮะอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ชิ้นที่2ของเราครับ เอาแล้วฮะและไอเอฟมันเข้าสู่วิทยาการปี 1950 อ๋อ โคตรเร็วเรา craft อะไรเพิ่มเติมได้บ้างจากตรงนี้นี่อ๋อเป็นพวกแบบว่า เบ็ดเบิดตะเล็ดอะไรอย่างนี้แล้วก็มีของพวกนี้ด้วยอันนี้เป็นหลุมจับสัตว์นะถือว่าเข้าใจกันได้นะครับผมได้อันนี้ชุดเกราะสร้างหน่อยแล้วกันเผื่อเราไปต่อสู้ครับฮะ สวยงามโอเคตอนนี้เราจะสร้างฐานหลักๆนะได้เป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์2ชิ้นแล้วนะคุณผู้ชมต่อไปเนี่ยผมว่าเราจะต้องอัปเกรดนะครับผมในการที่เราจะทำการล่าสัตว์นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าวันที่6เนี่ยมันจะช้าไปหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ช้าเกินไปฮะโอเคถ้าอย่างนั้นผมว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะต้องหาผู้ช่วยเข้ามาช่วยแล้วผมรู้สึกว่าการที่ผมมาจนภัยอยู่ในโลกคนเดียวเนี่ยมันเปรียบเสมือนผมอายุ15ที่เพิ่งหัดชักว่าวผมบอกเลยว่าผมยังไม่รู้อะไรเยอะแยะมากมายจะต้องมีผู้ช่วยแน่ๆเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับผมถือว่าเราประสบความสำเร็จมากที่เราเนี่ยได้สร้างของถึง3ชิ้นด้วยกันนั่นก็คืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์1อุปกรณ์วิทยาศาสตร์2และแคมป์ไฟโง่ๆอันหนึ่งครับประเมิน แป๊บนึงคุณผู้ชมมันไส้ว่ะ ผึ้งมันมานี่กูวอนอาวุธวอนอาวุธมากก่อนไปขอหน่อยเพื่อนขอหน่อยมาดิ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 กลัวที่ไหนอะโอ้โหโมโหมากเลยอะโมโหมากเลยก่อนปิดคลิปขอหน่อยเถอะแล้วกูสู้แล้วกูสู้แล้วกูสู้โอ้ยน้ำผึ้งโอ้โห ปิดคลิปอย่างสวยงามไปแล้วบาย